คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอา
อันพ่อพามบอกพ่อถึงพ่อพามที่ทำพิธีนั่นบ่
ค่ะ
เกี่ยวกับเป็นคนเอาน้ำไปเสิร์ฟเพิ่นนั่นบ่เพราะแล้วว่าล่ะ ไปเบิ่งไปว่าซั่นอยู่หม้องอัน
เอาพี่เบนรถเครื่องห้องอยู่ซื้อรถเครื่องห้อง
เลข ไปเบิ่งของ
แต่ว่าก็อยากไปดูรถเดี๋ยว
ผู้ที่ศูนย์เนาะ
เดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวไปดูรถก่อนก็ได้อ่ะ
ไปดูรถหรือว่าจะไปดู
เลขตรง
เออไปดูรถไป
ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาหาน้องแก้วก็ได้เพราะว่าเรากำลังสิบอก
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้ว
รถนั่นรถของอัน เอี้ยที่เป็นเจ้าภาพ ของอีพ่อคุณแฮเฮา
หืม
เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้เนาะ
619 แมนรถคันนี้จะมาแห่ให้
619
บ่แม่นนี่บ่แม่นนี่นะเด้
พ่อคุณแห่
เจ๋ง
รถเก๋งเนี่ย
6092
6092บอก
มองเห็นแล้ว
คันนี้ห้องรถคันไหนมันบอก
คัน
6092
นั่นเด้คันในห้องเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งค่อยไปถามเพิ่นเดี๋
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งก็ได้จ้ะ
ยวขอถามทางนี้ก่อนเนาะค่ะเอาเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเบิ่งแต่ละทางแต่ว่าเสียให้ได้ตัวเลขทุกทางแน่นอนเนาะค่ะ
อืม
ไอ้หลังจากที่แก้วเอาน้ำไปเสิร์ฟเพิ่นบ่ค่ะ
แม่นแต่หลังแก้วเพิ่นกลับมารอบสองว่าน้ำไปเสิร์ฟเพิ่นเพิ่นได้เห็นเพิ่นว่าอีหลา ไปเบิ่งไปว่าซั่น เอาไปเบิ่งได้บ่อนพ่อปู่ ได้ไปเบิ่งพ่ออนุญาตแล้วก็เลยไปเบิ่งอยู่ใต้กระดาษมันสิมีเลข ตัวแดงไปเบิ่งดูมัน ที่ตรงกับอันเลขประทัดบ่ ได้เขียนให้เนาะเขียนเลยเนาะ
เขียน
บอกอาไปเบิ่งดิหมู่บ้านอาบ่ไปบ่ฮอด
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าจะเห็นเป็นบางคน
ตัวแดงๆ
เห็นตัวแดงๆแล้วป่ะครับ
ตัวแดงๆเลย
บอกแก้วก้อนหมู
แก้วนี่ไปเห็นก้อนโมไปเห็นคนแรก
แก้ว เมียนตั้งแต่เมียนเพิ่นหายทายแกได้ทายออกมา
อืม
เดี๋ยวเลขตัวนี้ ตรงประทัดที่ต้นไม้โอ้ยผมไม่รู้
ทั้งเบาทั้งกดลุกนะคะ
ที่พอปู หมู่บ้านตอนแรกมันบอปูฤาษีใส่เสื้อสุดแดงนะมาว่าไปบนต้นไม้ ว่างวดนี้เลขเพิ่นจะให้อยู่ดอกถือเก็ดงวด ถ้าจะออกเก็ดงวดแล้วสิมาบวชตามที่เราได้ยินเนาะไปเบิ่งแกเลยไปเบิ่งต้นไม้ตัวนี้ล่ะ อยู่เด็กต้นไม้มันบ่
สามตัวเลยนะ
สามตัวเลย
เบิ่งอยู่ต้นไม้อะที่เจ้าจุดประทัด
ค่ะ
ตัวนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่มักน้ำเนาะ อันนี้พ่อพาม
828 11 กับ 34
ที่ทำพิธีบอกแกไปเบิ่ง
ค่ะ
จ้ะแล้วก็โศกไผโศกมันได้อีหละ
34
แมน ใจแกมากกี่แด้
ตัวไหนตัวหนึ่งหนึ่งมาจากไหนครับ
ไม่รู้เพิ่นพ่อพามไม่เขียนไว้ แล้วมันก็เลขตัวเดียวกับที่เลขประทัดหางประทัดเท่าเนาะ ของหมู่บ้านนี่ อันนี้ชื่อหม่องเขาเจ้าไปหม่องไหวไหมหม่องไหว
ที่ว่าเขาไปเบิ่งตัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไปว่าซั่นเอ้าอันปู่ไปเบิ่งได้อยู่บ่ว่าบ่ยิ่งเข้าไปได้บ่ปู่อนุญาตแล้วไปโลด
อ๋อ
ก็เลยเข้าไปเปิดเบิ่งลูกเลยถ่ายเอาครับ ตรงนี้
ค่ะแล้วบัดนี้อยากรู้ที่มาของก่อนที่จะเห็นตัวเลขครั้งแรกตอนแรกที่แก้วได้เว้าให้ฟังนะว่าเพิ่นว่าจังใดก็จ้า ผู้ใดเป็นคนเว้าที่ว่าสิมี สิเห็นบ่กี่คนแล้วก็
แม่น
เพิ่นว่าจังใดเป็นผู้ใดเป็นคนเว้าค่ะ
เว้าอยู่ก็เว้าพระอาจารย์ก็เว้าอยู่ว่าก็แล้วแต่ดวงพระดวงมันจะเห็นเป็นบางคนตัวเลข ที่พระอาจารย์ว่าตาได้ตาดีได้ตาลายเสียประมาณนี้ก็ดวงไผดวงมันเนาะ ตอนนี้คือเลขของพอพาม
เพิ่นว่ามันจะเป็นตัวสีแดงบ่
แม่พอพามมาเขียนไว้อันนี้บ่เป็นคนบ่เป็นเลขของหลวงพี่เด้อนี่
ค่ะ
มันเลขของพระอาจารย์อันนี้เลขของพ่อพามหมู่บ้านที่ทำพิธีหมู่บ้าน
ที่เพิ่นให้เบิ่ง
ค่ะ
ที่เพิ่นเขียนไว้แล้วเพิ่นเลยบอกแก้วนี่เขาไปเบิ่งคนแรก
แม่นเขียนไว้ แม่นก็บอกเกี่ยวไปเอามาเบิ่งมันเกี่ยวเลยบ่เอามาเกี่ยวเลยไทยเกี่ยวอยู่ไว้ให้ผู้อื่นเบิ่งนำจ้าเกี่ยวเลยไทยเกี่ยวเลยว่างที่เก่า
กับแบ่งปันผู้อื่นนำ ค่ะ
บอกอารัดอยู่เราไปบ่ถึง
นะ
บอกเราก่อนหมู่เราไปบ่ถึง
เพราะว่า เพิ่นก็เว้าเนาะก็สิแม่นความเพิ่นที่เพิ่นว่ามางานก็สิบ่ได้ทุกคน แต่ว่า
กับเลขตัวนี้เด้อมันไปเบิ่งที่ต้นไม้พี่ไปถ่ายมันต้นไม้นะเขาจะติดไว้
แต่งงานแม่นบ่
แม่นจ้า เอาคันได้สุขได้ลาบน้ำกัน มันก็ตรงกับปูฤาษีมังสีบอกว่า เพิ่นมาเบิ่งต้นไม้เพิ่นบอกต้นไม้ว่าที่หมองนี้เพิ่นจะให้ถืออยู่7 งวดเพิ่นจิสร้างอีหลี
เพิ่นมาทัก
แมนกับตรงนั้นที่หมองเดินเดินน่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดโบสถ์เพิ่นเว้าไว้เนาะหมู่บ้านเพิ่นหลอกครับ มีโบสถ์น้อยเกิดขึ้นที่มี
อยู่วัดนี่เพิ่นจะให้โชค7 งวดติด
แมน
เพิ่นว่าเนาะค่ะ
ปู่ฤาษีเพิ่นว่าติ
จากปู่ฤาษีหมู่บ้านที่เพชรกาที่กาอันพารวยสัมผัสหมู่บ้าน
ค่ะ ที่
เลขของพ่อพามที่ทำพิธีหมู่บ้าน แล้วเขียนเสียงเด็กเสียงเขาเรียกเลขเสียงไทยเนาะ
ค่ะ
เขาบอกไปเบิ้งอีหล่ะไปเบิ้งไปแมนแมนอ๋อวันนี้
ถ้าบ่มักก็ผ่านเนาะ
หลังจากได้ตัวเลข
ซื้อหยิบลอตเตอรี่ไว้พุ่นละใบสองใบ
ยิบไปแล้วบ่ติ
น้องบอกมันบ่มีมันหมดแล้ว
แต่บัดนี้ขอถามนะ เพราะว่าแก้วก็ถือว่าเป็นคน
มีเส้น
ตอนนี้มันเป็นยังไง
มันก็บ่ก็เฮาว่าไปคนก็ไม่เสียเนาะเฮาก็แบบ มันก็คนกินรู้เป็นแบบ
ค่ะ
จังได๋ล่ะ
เป็นคนลุก
บอกถึงมาเรื่องมันจะปลูกสร้างโบสถ์แม่นบ่เฮาก็
ค่ะ
ก็มีความรู้สึก
ศรัทธา นี่ต่อไปจ้าเอาล่ะพระเอกหมอลำ
ก็เป็นคนลูกมันบ่
แม่น
แล้วก็เลขที่เห็นนี่มักบ่
ถามว่ามักบ่มักเกี่ยวกับซื้อลอตเตอรี่แต่มันบ่มีค่ะมักมาตัวนี้
828นะบ่
ที่ศรัทธาที่ปู่ฤาษีเราเว้าขึ้นมากับตัวนี้มันตรงกับเลขอาทิตย์จุปทัศน์ปู่เราเสียงไทยหมู่บ้านนี่เลขจุปทัศน์มีหลายแบบอันเนาะ
ค่ะ
ปู่ว่าอมปู่อันปู่พ่อพามเฮาน่ะปู่นาคว่า ลองไปเบิ่งมันสิตรงกับปู่เสียงไทยบ่แกไปเบิ่งหมู่เช้านี่ตัวนี้ล่ะ
อืมตัวแดงแต่ว่าตอนนี้ก็สิยังมีอยู่เนาะเพราะว่าเลี้ยวไปนี่ก็เห็นอยู่
ยัง แต่เพิ่นก็รอบวันนะปู่ฤาษีหมู่บ้าน ว่าไปเบิ่งหม่องกว้างๆเห็นบ่ล้าน จะเฮ็ดอันจะมีเฮ็ดโบสถ์ขึ้นมาแม่นบ่เป็นโบสถ์น้อยๆ แต่ว่าหลวงพี่เราตั้งใจจะทำโบสถ์ สร้างวัดอีหลี
มันจะสร้างโบสถ์
แม่น แล้วว่าถ้าหกกินวัดแล้วคิดว่าบวช
ปูฤาษีนะ
แม่น
ถ้าเลขออกตัวนี้
แม่น
ตัวไหน
28นี่แปดหรือว่าสามตัวเลข 828
แม่น บ่รู้แต่ว่านี่ในวัดนี่ล่ะเพิ่นสิ
828
อยู่ในนี่
เลขจะถูกอยู่
อืม
จะออกครบ 7 งวด
เลขคือเลขแม่ครบกี่งวด
ออกครบเจ็ด
ออกครบ 7
แต่บ่รู้ว่า
งวด
งวดเพิ่นจะมาบวช
ตัวใดสินะบุญไผบุญมั่นคือว่าล่ะ
จ้ะ อืม
เรื่องโชคเรื่องลาภเฮาก็บ่รู้แม่น
เพิ่นก็เลยเว้าไว้ว่าคันออกครบเจ็ดงวดเพิ่นสิมาบวชอยู่นี่
แต่นี่แน่จะถูกอยู่
จ้ะ
เดี๋ยวรอฟังวันที่ 31 เนาะ
อันนี้คือเป็นงวดแรกของเพิ่นเนาะ
นี่งวดแรก
เอากับบ่แน่ที่เด็ดอาจจะมัน31พระอาจารย์เราสิปล่อยวัน31เนาะ
งวดแรก
แต่ว่าเราก็ส่งเม่นั่นแง้มๆอยู่เนาะค่ะ
แง้มๆเราสิปล่อยวันที่31
<laughs> ให้ฟัง
ว่ะ
สามเอ็ดฟังดี
ดีๆ
30 31แล้วว่าเนาะ
ฟังดีๆนะคะ หลังจากได้เลขชุดนี้ไปแล้วก็มีความรู้สึกว่ามัก
ที่ว่ามา
828นี่ฝันบ่เมื่อคืนนี่ฝันดีบ่
โอ้ยฟันเห็นหลวงพ่อพระอาจารย์ตัว
ฝันเห็นพระอาจารย์
หมด แต่ว่ากระจำวันไหนมันนอนอยู่นอนคิดอยู่ฟันยังวะฟันยังวะแต่ว่าก็ฟันดีแต่ว่าฟันเห็นพระอาจารย์ แล้วก็คิดแล้วก็ยังยิ้ม
จับนะครับเจ๊
ค่ะ
บอกกับเราแล้วก็ยิ้มหมดเช้านี้
ๆอืม
ก็คิดว่าเลขอยู่ในนี่ต้องเข้าเนาะค่ะ
เขาบอกคนนึงก็มันจะต้องได้ละล่ะต้องเขา
แต่ว่าก็เฮาก็รอฟังเลขพระอาจารย์วันที่ 31 ที่มันสิปล่อย
จ้าพาเขามี เงินมาซอยสร้างโบสถ์ตามที่มันตั้งใจเนาะ
ค่ะ
บ่ซื้อบ่เคยเสียเรื่องนี่เขามาอยู่นี่แบบ เชื่อไปเลยมันเป็น อยู่ในใจของเฮานี่
แต่กี้บ่เคยเชื่อ
แม่น
พอได้เข้ามาอยู่ในนี่มาสัมผัสมีความ ก็เลยมีความเชื่อ
แม่นอุ้ยมื้อนี้มื้อวานมึงของขายของบ่ได้แม่นบ่ไป จุดธูปปู่จ๋าถ้าปู่บ่หาเงินให้ลูกบ่มีอันจะมีเงินเด้ลูกหนีที่จากเด้ว่าซั่นดอก จัดเลยมีเหมาสองรอบ
ไป วัดหมอเลย
เจ๊จินดากับ
อืม
FC ที่เราถึงเงินล้านล่ะ
ค่ะ
ที่เราเป็นเจ้าภาพสร้างอันที่เรา พอคุณแฮเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เหมากับเอ็นกาพระรวยเหมา
ค่ะ
ขอบคุณปู่จ๋าล่ะ
ก็คือความเชื่อเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เออความเป็นไปได้
เพราะว่าเห็น บ่ได้ขายกับไปจุดขอเพิ่นกับได้ขายมีคนมาเหมาสองรอบเลย
แม่น แม่น จ้ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะค่ะ
แม่น
แต่
มันมือบ่ได้ขายมาขายในตอนค่ำก็ได้ขาย 600-700อยู่
เพราะว่าปกติตอนค่ำนี่
บ่มี
มันบ่มีคนแล้ว
แม่น
นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเลข
ไปเบิ่งที่ต้นไม้ก็ได้เพื่อมีโชค มีมันก็บ่แน่
พาไปเมืองในเพียง
เลขประทัด
อยู่หม้องใดครับ
ป้ายางไปเบิ่งนะคะ
นู่นเดวี่อยู่ นั่นล่ะมองจุดน่ะ
ป้ายางไปเบิ่ง
พาไปเบิ่ง
นั่นเดแดงยัง
นะคะ
นำกันปะ
คืนเห็นบ่
โอ้แดงครึ่ง
ไป
เดิน
ไป
ไป
เดี๋ยวซี่ไหมเบิ่งซี่
จริง
ย่างไปเบิ่งแป๊บ
ไหมเบิ่ง
มัก
นึงค่ะย่างไป
จ้ะ
เออ
ซี่ไปเบิ่ง
ค่ะ
เรามักเลข
เดียวกัน
เลขหาง
เอา
ตัวเดียวกันเลยเนาะ
พ่อพามบอกอยู่ดีว่าไปเบิ่งเด้อมันตรงกับที่ปู่เขียนไว้บ่
บอกจังสี่บ่
แม่น
228 19โอ้ก็ได้มา19อีกเนาะ
เราเขียนไว้แต่มองข้างบูชาก่อนแมันบ่มองปรำพิธี
คือบ่เห็นหู
บวงสรวง
ข่อย
ก็เลยบอกแก้วแกบอกเสิร์ฟน้ำให้เล่าเราเลยว่าไปที่หาไปเบิ่งไปว่าซั่น
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมตรงกันเลย
โอ้นะครับ เออนั่นแหละเออเอาไหมเอาไหม
ไม่ค่าก๋วยเตี๋ยวได้เนี่ยค่ะถึงมากก็ตามก็ได้
ฮะ
ถ้า FC ถูกมันก็สิได้เหมาก๋วยเตี๋ยวเป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวคอยจับอันนั้นให้น้ำจ้าจ้า ลำ
อธิบายให้นั้นนะ
โอเค นั่นแหละ
อันนี้บอกอธิบายก็ได้สั่นอันนี้เป็นเลขที่อยู่ใต้เขาเอื้อนหยังหมองพิธีบวงสรวงเพิ่นเขียนใส่กระดาษบวชซ่าแล้วก็สิริคือคล้ายๆผู้นาคว่าเป็นเลขเสียงท้ายเล่าว่ามันจะตรงกับเลขประทัดบอแต่ที่ประทัดยังไงก็คือเอาไปมันก็เลขเดียวกันล่ะมันไม่ตรงกันแกมาเบิ่งหมดเศร้าเนี่ยเอ้าเลขตรงเดียวกัน
228
แม่น
828มันก็
อันนี้มันออกไปแล้วมันก็บาแน่เด้
2882นะ
อันนี้มันเป็นเลขของพระอาจารย์เด้อเป็นเลขของอัน
พอพาม
พ่อพามพ่อพามเฮา
เป็นเลขพ่อพาม
แมนเดี๋ยว FC สิเอาหลายโตแท้หลายโตแท้เอาสิส่วนมากเนาะ
ค่ะเลขพระอาจารย์วันที่ใดก่อนค่ะ
31ค่ะ
31
อันนี้กับผู้มากอาจจะซื้อลอตเตอรี่ยิบใบผู้ละใบสองใบเนาะเพื่อไม่มีโศกเพื่อได้มาสร้างโบสถ์น้ำเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นตั้งใจ
นะครับผมตัวเลขหางประทัดในวันบวงสรวงเมื่อวานนะครับผม228กับ19นะครับ แล้วก็ตัวเลขพ่อพามนะครับถ้าชอบก็ลองเอาไปลุ้นกับสลากกินแบ่งนะครับในงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับ ตัวเลขที่เรานำเสนอลงไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาดีๆก่อนที่จะไปลงทุนนะครับผม เพราะว่าตัวเลขแต่ละคลิปแต่ละครูบาอาจารย์หลายสถานที่ที่เราไปถ่ายทำนะครับ ตัวเลขก็เยอะนะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณาดีก่อนนะครับ ผมถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับ เด้อนะครับ ตัวเลขนะครับ นี่ครับผมเมื่อกี้ที่ถ่ายทำเมื่อกี้นะครับเนาะรถคันนี้จอดอยู่ก็เสียงดังขึ้นนะครับ เสียงดังขึ้นก็เห็นทะเบียน 9กท60292 9กท6092ครับสายบุญคนล่าหวยพะนะเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเพิ่นวางสั่นนะครับนะมันก็เขียนแบงสั่นเนาะครับเป็นเขียนปริศนาเนาะครับนี่เนาะนี่ครับ สายบุญคนล่าหวย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับเอานะครับบ่แน่นะครับพี่น้องเด้อมาครับจอดอยู่เพิ่นก็เสียงดังขึ้นนะครับเนาะเสียงดังขึ้นครับ สายบุญคนล่าหวยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เอานะครับมาเบิ่ง9กท6092เอานะครับผมคลิปนี้ก็ตัวเลขคงสิหลายตัวอยู่ นะครับตัวเลขถ้ามักถ้าชอบก็ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับตัวเลข
ขั้นนี้บ่ที่ห้องว่างหัน
คันนี้แหละครับ
โอ
คันนี้เนาะห้อง
้ 6092นี่บ่9กท6092
นี่
จ้ะ เขียนไว้ว่าสายบุญคนล่าหวยอีกต่างหาก
สายบุญคนล่าหวยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคนนะ
บุย
ซื้อโมเมนต์ตัวนี้จีละ
สิบ่แมนสบ่บาดนี้เพิ่นคือเขียนไว้ชัดแท้ จุดดีๆก็ห้องขึ้น
แต่รถเพิ่นก็เขียนมาสายบุญพร้อม
สายบุญคนล่าหวย
สายบุญคนล่าหวย
ชมมาเบิ่ง